ยุคแห่งการวางรากฐานประเทศไทยสมัยใหม่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกถึงการพัฒนาบ้านเมือง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 3 ผู้ทรงครองราชย์ระหว่างปีพศ 2367 ถึง 2394 เป็นเวลาเกือบ 27 ปี ที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ ศาสนา และวัฒนธรรม ในด้านการเมืองและการปกครอง การสร้างเมืองและปราบกบฏ ในยุคนี้พระองค์ทรงเผชิญกับความไม่สงบจากหลายพื้นที่ เช่น ปราบกบฏอั้งยี่ในกรุงเทพ ซึ่งเป็นกลุ่มชาวจีนที่ก่อความวุ่นวายจากความขัดแย้งในภายในชุมชน คำว่าอั้งยี่มาจากภาษาจีน หมายถึงสมาคมลับที่มีรากฐานจากจีนตอนใต้ โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานจีนโพ้นทะเลที่อพยพมายังไทยในยุคนั้น พวกเขามักรวมกลุ่มกันตามถิ่นฐานเดิม เช่น แต้จิ๋ว ฮกเกี้ยน ไหหลำ และตั้งหัวหน้ากลุ่มที่เรียกว่า ตั้วเหีย หรือพี่ใหญ่ เพื่อดูแลกันเองในด้านอาชีพ ความปลอดภัย และผลประโยชน์ในทางนาชืด ในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ กลุ่มเหล่านี้ยังไม่ถูกเรียกว่าอั้งยี่อย่างเป็นทางการ แต่มีพฤติกรรมคล้ายสมาคมลับ เช่นการตั้งก๊ก การเก็บค่าคุ้มครอง และการต่อต้านเจ้าหน้าที่รัฐ ในปีพศ 2391 เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เมืองฉะเชิงเทรา กลุ่มอั้งยี่จากเมืองชลบุรี ขยายอิทธิพลเข้ามาเรียกเก็บภาษีเถื่อนแข่งกับทางการ เจ้าเมืองฉะเชิงเทราจึงนำกำลังเข้าปราบปราม แต่กลับถูกลอบสังหารอย่างโหดเหี้ยม โดยพวกอั้งยี่ตัดศีรษะเจ้าเมืองไปประจานเพื่อข่มขวัญประชาชน พวกอั้งยี่ยึดป้อมเมืองฉะเชิงเทราและประกาศให้เมืองเป็นอาณาจักรของตนเอง ถือเป็นการกบฏอย่างเปิดเผย ทางราชการจึงต้องส่งกำลังเข้าปราบปรามอย่างเด็ดขาด จนกลุ่มอั้งยี่ถูกสลาย และมีผู้เสียชีวิตกว่า 300 คน กบฏเมืองเวียงจันทน์ที่เกิดจากการไม่ยอมรับอำนาจของสยาม ส่งผลให้ต้องส่งกองทัพไปปราบปราม เจ้าอนุวงศ์เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรเวียงจันทน์ซึ่งเป็นหัวเมืองประเทศราชของสยามในยุคนั้น พระองค์เคยถูกส่งมาเป็นองค์ประกันที่กรุงเทพ และได้รับการเลี้ยงดูในราชสำนักไทย แต่เมื่อกลับไปครองเมืองเวียงจันทน์พระองค์เริ่มมีแนวคิดที่จะฟื้นฟูอำนาจของล้านช้าง และปลดแอกจากการปกครองของสยาม ในปีพศ 2369 เจ้าอนุวงศ์รวบรวมกำลังจากเวียงจันทน์และจำปาสัก พร้อมได้รับการสนับสนุนจากจักรวรรดิเวียดนาม ยกทัพเข้ายึดเมืองนครราชสีมา โดยหวังจะปลุกระดมชาวลาวในภาคอีสานให้ร่วมกันต่อต้านสยาม แต่การยึดนครราชสีมาไม่สำเร็จ เพราะมีการต่อต้านอย่างกล้าหาญจากท้าวสุรนารี หรือคุณหญิงโม และชาวเมือง โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่นางสาวบุญเหลือ และกลุ่มหญิงชาวเมืองช่วยกันวางแผนหลบหนี และแจ้งข่าวแก่ทางการสยาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่งกองทัพนำโดยเจ้าพระยาบดินทราเดชา หรือสิงห์สิงหเสนี และสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ เข้าปราบปรามอย่างเด็ดขาด กองทัพเวียงจันทน์พ่ายแพ้ เจ้าอนุวงศ์หลบหนีไปเวียดนาม แต่ถูกจับส่งกลับกรุงเทพและสิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมา อาณาจักรเวียงจันทน์ถูกล้มล้าง และลดฐานะจากหัวเมืองประเทศราช เป็นหัวเมืองชั้นนอกประเภทเมืองจัตวา ถือเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์ล้านช้างเวียงจันทน์อย่างเป็นทางการ อีกทั้งพระองค์ยังทรงสร้างเมืองใหม่ เพื่อเสริมความมั่นคงชายแดน เช่นเมืองพนัสนิคม หรือเมืองพระรถ เพื่อควบคุมเส้นทางการค้าระหว่างภาคกลางกับภาคตะวันออก เมืองกบินทร์บุรี และประจันคาม เพื่อเป็นฐานทัพและจุดตรวจตราการเคลื่อนไหวของข้าศึก นอกจากนี้ยังมีการสร้างป้อมปราการ เช่น ป้อมเมืองสมุทรปราการ เพื่อป้องกันการรุกรานทางทะเล ป้อมเมืองจันทบุรี และสมุทรสงคราม เพื่อควบคุมชายฝั่งและเส้นทางการค้า ในด้านเศรษฐกิจ สำเภาหลวง และเงินถุงแดง รัชกาลที่ 3 ทรงเป็นนักบริหารที่มีวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจ โปรดให้มีการจัดสำเภาหลวงเดินทางไปค้าขายกับจีนอย่างต่อเนื่อง โดยมีการส่งสินค้าไทย เช่น ไม้สัก งาช้าง และเครื่องเทศ และกับสินค้าจีน เช่น ผ้าไหม เครื่องลายคราม และชา พระองค์ได้รับฉายาว่า เจ้าสัว เนื่องจากความสามารถในการบริหารการค้าและสะสมทรัพย์สิน ที่สำคัญคือการจัดตั้งเงินถุงแดง ซึ่งเป็นเงินสำรองของแผ่นดิน โดยมีพระราชกระแสว่า หากบ้านเมืองเกิดภัยพิบัติ ให้ใช้เงินถุงแดงนี้ไถ่บ้านไถ่เมือง นับเป็นแนวคิดการบริหารงบประมาณที่ล้ำสมัยในยุคนั้น ด้านศาสนา ฟื้นฟูพุทธศาสนา และตั้งธรรมยุตินิกาย พระองค์ทรงเป็นพุทธศาสนิกชนที่เคร่งครัด และมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา โปรดให้มีการบูรณะวัดสำคัญ เช่น วัดราชนัดดา ที่มีโลหะปราสาทแห่งเดียวในไทย วัดอรุณราชวราราม ที่มีการตกแต่งด้วยเครื่องลายครามจากจีน วัดเทพธิดาราม ซึ่งเป็นวัดประจำพระองค์ ทรงสนับสนุนการศึกษาพระธรรม โดยตั้งนิกายธรรมยุติ ร่วมกับเจ้าฟ้ามงกุฎที่ต่อมาภายหลังคือรัชกาลที่ 4 ได้ทรงให้มีการเผยแพร่ศาสนาอื่น เช่น คริสตศาสนา โดยมิชชันนารีจากยุโรปมาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ อิสลาม โดยชาวมาลายูและเปอร์เซียที่เข้ามาค้าขาย มาเผยแพร่ศาสนาอิสลาม ด้านวรรณคดีและศิลปกรรม ยุคทองแห่งการประพันธ์ วรรณคดีในยุคนี้เฟื่องฟูอย่างมาก โดยมีผลงานเด่น เช่น บทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 3 เช่น เพลงยาวรัชกาลที่ 3 ที่สะท้อนแนวคิดและความรู้สึกของพระองค์ สังสินชัยชัย ซึ่งเป็นบทละครที่ได้รับความนิยม สมเด็จกรมพระมหาประมานุชิตชิโนรส ทรงเป็นกวีเอก มีผลงานสำคัญ เช่น ลิลิตตะเลงไพรที่บรรยายเรื่องสงครามไว้อย่างงดงาม พระปฐมสมโพธิกถาที่เล่าเรื่องพระพุทธเจ้าอย่างละเอียด ทางด้านศิลปกรรม สถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลจากจีน เช่น การตกแต่งวัดด้วยเครื่องลายครามและรูปปั้นหินจีน การสร้างพระพุทธรูปที่มีลักษณะจีน เช่น พระพุทธรูปนั่งบนฐานดอกบัวเป็นต้น ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจ ในยุคที่อังกฤษและฝรั่งเศสเริ่มขยายอิทธิพลในเอเชีย รัชกาลที่ 3 ทรงดำเนินนโยบายด้วยความระมัดระวัง อังกฤษขอความช่วยเหลือไทยในการรบกับพม่า พระองค์โปรดให้ส่งกองทัพมอญไปช่วย โดยมีการวางแผนยุทธศาสตร์หลายด้าน เช่น ส่งกองเรือจากชุมพรไปตีเมืองมะริดและทวาย ส่งกองทัพผ่านด่านแม่ละเมาเพื่อเข้าพม่า ความสัมพันธ์กับจีน ทรงรักษาความสัมพันธ์กับจีนอย่างแน่นแฟ้นผ่านการค้าและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม สมัยรัชกาลที่ 3 คือยุคแห่งการวางรากฐานประเทศไทยสมัยใหม่ ทั้งด้านเศรษฐกิจ การปกครอง และศาสนา พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ก้าวหน้า และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับการบริหารประเทศมาจนถึงในยุคปัจจุบันนี้อีกด้วยครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดี